ดูได้ผาตัดโอ้โหน่าอยู่บนนู้นอะ
ถึงแน่นอน ไปกลับใช่ไหมไม่นอนใช่ไหม
ครับ
ถึงแน่นอน
เล่นตั้งแต่ทางเข้าเลยคุณผู้ชมไป โอ้ยลื่นดิ โอ้ใส่รองเท้าดำมา เห็นแล้วมีว่ายด้วย
รู้สุดยอด
ไป ละ กลับยังไงวะเนี่ย เรียบร้อยผ่าตัดไปไม่ถึง โอ้ตอนนี้เราตัดสินใจ จอดรถไปแล้วนะ อันนี้ผมที่จะไปเอารถมอเตอร์ไซค์นะครับ
แต่ตอนนี้ตรงเนี้ยมันแห้งๆไปได้นะแต่มันไม่เละขนาดนี้
เดี๋ยวไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ เกิดปัญหาขึ้นแล้วคุณผู้ชม โหยังไม่ทันได้ออกเลยอยู่ปตท.ก่อนขึ้น เขาค้อเลยนะ ต้องไล่เข็มน้ำมันใหม่อ่ะ เหมือนน้ำมันมันท่วมอ่ะ ไล่มาเกินอ่ะ เดี๋ยวไล่แป๊บเดียวประมาณ5 นาที เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นกันละ ไปรีบๆนี่ก็บ่ายแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ได้ขึ้นสักทีเอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปผาตัดกันแล้วโอ้โห กว่าจะได้ไป บ่าย 2:30โอ้โหมันจะถึงกี่โมงเนี่ย ก็ วิงวอนอยากให้ผ่าตัดทางโหดมากนะ วันนี้เราก็มา3 คันครับคุณผู้ชม มากับไก่แล้วก็ <coughs> เพื่อนไก่อีกคนนึงโอ้ย เส้นเสียงอะไรไม่ค่อยดีแล้ว บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ไปคุณผู้ชม เราขึ้นเขาค้อแล้วก็ไปผ่าตัดกัน เขาค้อก็รถยังพอมีนะคุณผู้ชม ดูดินี่ก็เริ่มแห้งๆอะไรหมดแล้วนะเพราะว่านี่เดือนกุมภาไง นี่มันจะเข้าหน้าร้อนละ อากาศตอนนี้ก็ร้อนๆหน่อย ดูบนเขาอะไรก็น้ำตาลหมดแล้ว มันไม่เขียวๆไง แต่ว่ารอบนี้ดินมันแห้งไงผาตัดดินแห้งแล้วก็เลย เฮ้ยใกล้ๆสักทีเราก็ไปลองดูหน่อยสิอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆคุณผู้ชม แดดลมๆนะตรงเนี้ย เมื่อกี้มีกลุ่มๆที่วิบากนั้นน่ะไม่รู้ว่าเขาลงมาจากผาตัดหรือเปล่า โห ไปคุณผู้ชม แหมเขาค้อนี่ก็ยังสวยงามเหมือนเดิม ดูสิ เอ้ยก็มีถ่ายรูปแล้วน่ะ <laughs> ไป ดูดิ ผาซ่อนแก้วนะ เห็นไหมผาซ่อนแก้วอยู่ฝั่งโน้นนะดูดิผาตัดโอ้โหน่าอยู่บนนู้นน่ะ มันส่องลงมาเห็นหลังผาซ่อนแก้วไง นู่นเลยริมเขาที่เรา เห็นนู่นเลย โอ้โหเห็นแล้วขึ้นไปไงครับเนี่ย แหมมันเห็นแล้วมันก็ เหนื่อยเหมือนกันนะเห็นแล้ว ดูดิเพื่อนๆ โอ้โหอันนี้ฝั่งนู้น12นะ นี่รู12บิ๊กไบค์น่าจะเยอะวันเนี้ย เพราะว่าส่วนมากเขาวันอาทิตย์บิ๊กไบค์เข้ามากันไง ไปอีกข้างหน้านี่ก็ ทางเข้าละเซเว่นเข็กน้อยเดี๋ยวเราจอดซื้อของซื้อสบงเสบียงอะไรกันตรงนั้น ซื้อน้ำซื้อขนมหน่อย นี่ก็จะ4 โมงเอ้ยไม่ใช่กี่โมงเนี่ยจะบ่าย 3แล้วคุณผู้ชม โห ไม่รู้นะจะถึงตอนไหนอ่ะ ไปเดี๋ยวเราก็ไปกันเรื่อยๆคุณผู้ชม เอาแล้วคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ หน้าเซเว่นทางเข้า บ้านเข็กน้อยนะ ซื้อของซื้อเสบียงอะไรไง ดูดิของ อันนี้ก็รถหน้า โหแล้วขี่มาตรงนี้แดดอะ เซเว่นดิ ก็ซื้อของแล้วก็ขึ้นไปกันก็ บ่าย 3มาตอนนี้ ไม่รู้มันจะมีใครขึ้นเหมือนเราหรือเปล่านะตอนเนี้ย เราก็ โหมาซะเย็นเลยไม่รู้จะถึงค่ำหรือเปล่า แล้วก็รถรู้สึกเริ่ม มันยังไงอีกแล้วมันเริ่มมีอาการอะไม่รู้จะขึ้นไหวป่ะนะ เราก็จะเอาแค่ไหวอะคุณผู้ชม ขึ้นอีกหน่อยก็ แต่เราก็เติมน้ำมันมากันแล้วล่ะเติมเต็มกันเลยแล้วก็ เราไม่รู้ทางด้วยว่าไปทางไหนเราก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆเอา ไปเรื่อยๆแบบประหยัดประหยัดน้ำมันอะไรเงี้ย ไปเดี๋ยว เราไปซื้อของแล้วก็เตรียมขึ้นกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมออกจากเซเว่นมาแล้วก็ เดี๋ยวเรา ไปเรื่อยๆมุ่งหน้าสู่ผาตัดนะไม่รู้ทางไหนเหมือนกันเนี่ย แต่เห็นเขาว่าให้ตรงไปเรื่อยๆเลยนะ มันก็เป็นหมู่บ้านเขกน้อยนะคุณผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นตลาดนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราหา จอดถามเขาดีไหมว่า มันไปทางไหน อ๋อแล้วน่าจะทางนี้แหละผาตัด10 โลนะ โอ้จอดถามก่อน ครับ ไป อ๋อ
ตักอย่างเดียว
ครับ
ทางตักมันจะพาเข้าป่าไปเลย
ครับ
ป่าปุ๊บมันจะเป็นเนินเจดีย์เนินอะไรไป ของสามอย่างแล้วทะลุป่าขึ้นไปก็จะถึงโอผาตัดนั่นแหละ
ถ้า
เลี้ยวทางเล็ก
ครับถ้าไปตอนนี้นี่คิดว่าจะถึงยอดไหมครับ
อะไรนะ
ถ้าไปตอนนี้มันคิดว่าจะถึงยอดไหมครับหรือว่า
ตอนนี้กี่โมง
บ่าย 3แล้วครับ
ถึงแน่นอนไปกลับใช่ไหมไม่นอนใช่ไหม
ครับ
ถึงแน่นอน
ไม่
เพราะว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมง นึงแค่นั้นแหละ
อ๋อครับ
แต่เรามอไซค์อาจจะไม่ถึงชั่วโมงก็ได้
ครับ
อาจจะได้ไปเห็นพระอาทิตย์ตก
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมมาจากไหนกันเนี่ย ลมซอกเหรอ
อ๋อแล้วคุณผู้ชมจากบ้านทางเข้าเลยนะ เขาก็บอกผาตัด ลงไปเลย โอ้โห โอ้โหฝุ่น โอ้ เล่นตั้งแต่ทางเข้าเลยคุณผู้ชม ไปไป อยากได้ยินฝุ่นฟุ้งๆโอ้โห คุณผู้ชมโอ้โหทางนะ โอ้โหมาเร็วนะ โอ้โหไปนู่นแล้วโอ้ย รอเลยโอ้โห หมอกจางๆถูกควันไม่น่าใช่ควันแล้วฝุ่นเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว เพื่อนอีกคนนึง มาแล้วมาแล้วโอ้โหไปเอานำไปเลย เอา ก็เผาใบไม้เผาแล้วคุณผู้ชม นั่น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  มีสายๆหน่อย ทางโน้นทางโน้น โอ้หนทางดีๆอย่างนี้มันจะไปถึงหรือเปล่าเนี่ย มันจะทางดีๆอย่างนี้ตลอดหรือเปล่า โอ้พระเจ้า โอ้ my god โอ้โห เพื่ออะไรครับเนี่ยเพื่ออะไร ทางคอนกรีตนิดเดียวเนี่ย โอ้โห โอ้โห เราไปทางคอนกรีตเนินยาวๆเลยคุณผู้ชม นี่นะป้ายมันจะเป็นป้ายสีแดงนี่เลยนะเนี่ยแดงๆสามเหลี่ยมเนี่ย สุดยอดจริงๆทาง โอ้ เอา เพื่อนยังไม่มา แล้วเรา เปิดพักก่อน <laughs> เหมือนจะขึ้นไม่ไหวแล้วนะ ไปไปไป โอ้ยลื่นดิ <laughs> ติดร่อง
ลื่นชิบหาย อย่างเงี้ย
โอ้มันจะค้างมันโคตรเยอะ ประกันหน้าสบายใจเลยนะ ด้านหลังเนี่ยเอา ไม่มาเห็นร่องไงฝุ่น ใส่เปีย
รอดด้วยเนี่ย เอาไก่ให้ถ่ายรูปก่อนเอา
เจ็บแม่เดินไปหาผมแม่งลื่นล้มหมด
โอ้ชุดอะ
แม่งมาเห็นว่ามีลุ่มตรงนี้ใส่เลยอย่างเงี้ย
ดันขึ้น โอ้โห สตาร์ทรถ
ไอ้ขาเกียร์บอกขาเกียร์ เกียร์อะไรนะ
เดี๋ยวไปถึงข้างบนแล้วก็ถ่ายส้นตีนกับกางเกงนะ
นี่เลย เอาเข็นไปเอา
นะ
ดูอ่ะ
จูงเอาไหวปะ
ได้
เฮ้ยยังไม่ทันถึงสักเนินเลย โคตรเพื่อน นำไปก่อนเลย นำไปก่อนเลย
ได้เบรกหักอ่ะ
โอ้โห
ไม่เบรกหักเลยอ่ะ เหนื่อยเนี่ย
โอ้โห มันจะเป็นคอนกรีตตรงช่วงทางเนินนะบางทีผมว่า ผมว่ามันก็ดีนะคอนกรีตทางเนินอะ บางทีมันขึ้นไม่ไหวเลย โอ้โหถ้าเกิดฝุ่นตลอดมันขึ้นไม่ไหวจริงๆ เนินยาวๆเนินยาวๆ ดูเดินข้างเราอะ แล้วดูข้างหน้าเรานะ โอ้แล้วเนินรับแขกไม่ไกลไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โหเนิน โอ้โหสองไม่ไหวต้องหนึ่งคุณผู้ชม ไปวิชาไต่เขาที่เรียนมา โอ้โห วิชาไต่เขา ที่ร่ำเรียนมาจากอาจารย์ผู้พ่อเต่า นู่นมันเขียนป้ายของมันด้วย
แต่นั้นก็ขึ้นไปตรงนู้นเลย แล้วนั้นก็ใส่
เอ้า อันนี้ป้ายแล้วเนี่ย
น้องใหม่เลยวันนี้ป่า
ฝั่งไหนวะเนี่ย
ลงไปทางนี้ดูก่อนก็ได้
กากบาท
เหมือนกับลงมันจะกลับมาใช่หรอข้ามเลยไปต้องทางนี้หรือเปล่า
เออ ว่างั้นแหละน่าจะทางนี้แหละ
ห้ามลงทางนี้
ห้ามลงทางโน้น
ห้ามลงทางโน้น
ให้ลงทางนี้ไง
หมอลูกศรไปทางนี้เลย
แต่มันมีป้ายลูกศรตรงนั้น
เออ
นะป้ายฟ้าๆนะชี้ไปทาง
เอาแล้วลงไปทางนู้นดูก็ได้กันนะ
หนูลองดูแค่ตรงเนินนั่น
นี่ดูตรงไหน
เอาแล้วคุณผู้ชม รับน้องเลย surprise motherfucker เลย อันนี้ใช่ไหมเนี่ยไม่น่าใช่นะ หรือไม่น่าใช่วะ ไม่น่าใช่วะ ผมว่าต้องอีกทางนึงแน่เลย เอาไปไหนกันแล้ว แต่วิวมันสวยดีนะตรงเนี้ยดูดิเปิดโลกไปให้หมดเลยนะ ไม่น่าใช่หรอ
แม่งตามบักไก่บักไก่ล้อใหญ่แม่ง แม่งลมโคตรเยอะอะบักไก่
แล้วรถกูเปิดออก
โอ้โอ้ใส่รองเท้าดำมา <laughs> เป็นรองเท้าน้ำตาลแล้ว โอ้ ทำอะไรเนี่ย เหมือนมีคนตามมา <laughs> เห็นนะมีว่ายด้วย
ยกมือไว้ก็ได้ โอ้
ไป โอ้โหโอ้โห โอ้โหสุดยอด มีเซ มาแล้วคุณผู้ชมเนินรับแขก โอ้โห เนินรับแขกแล้วคุณผู้ชม โอ้น่าจะได้ไปทีละคันนะ โห ใครกัน เจ็ดโด เอาเลยเหรอ ทีละคันเหรอวะ ทีละคันไปช่วยมันดันด้วย โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ใช่ดันนี่ก็ไก่บ่ไหวหรอวะ ไปไปไป โอ้โห โห ทางอะ โอ้โห โอ้ เปิดเลยนะ ให้เปิดยัง เดี๋ยว ได้
ไปหมดได้เลยว่ะ
เออค่อยเปิดเหรอ
ใครบอกกันว่าเลือกลายนี้ไหมครับ
เออ
รู้สึกก็
ไป ผมขึ้นไปเขียนเอาได้ป่ะ มันติดข้างหน้านะ
ต้องยกล้อหลังอะไร
โห
เฮ้ยคิดได้หรอ วันเลื่อนเหรอ ใช่ไหม นั่งอยู่ฝั่ง
หัวลื่นเหรอ
ไก่ต้องช่วยนั่นแหละ
เอาช่วยป่ะมึง ไม่เหนื่อย
เลื่อนนี้ คนมาไปก็ได้
เอาไปริมนู้นเนอะ
ดีไหม
โห
นั่งนี่ว่าได้ดิ
เอาขึ้นหน้าไก่ยกหน้าเลย
เอาป่าติดต่อเถอะ
ไก่ โอ้เหนื่อยชิบหาย
ไก่ตันแล้วจริงอย่างเงี้ย
ก็จริง
เอ๊ะตันแล้ว
โอ้รถมึงไหวไหมไก่ รถมึงจะไหวไหมเนี่ย
มันลื่นด้วย
โห กลัวจะล้มแน่
เอาดูมาสตาร์ทครับ เฮ้ยหอบแล้วบอกว่า จะหมดทันหรอ
ไก่จะบิด
ให้ถอยเกียร์มาเลย
อยู่มาก็ได้บอก
ตรงเยอะ
เอา โอ้ โห เหนื่อยชิบหาย
มันได้หรอ
เฮ้ย โอ้สุดเกิน โอ้
โอ้ย
อะไร ยังไม่ทันเข้าไปเลย
เหลือป่า
ตายแล้ว โห โหมืดมาแล้ว โหคุณผู้ชม ไต่ขึ้นไปรอบเดียวเลย โอ้ รอดไหมเนี่ยเรา แล้วเหมือนถ้ารอบที่สูงเราจะไม่มีกำลังนะ แต่ได้กลับไปเราลืมรถอีกแล้ว มันเริ่มปวดมาแล้วนะ เอาไหนๆมาถึงนี่มันต้องเอาหน่อย โหเหนื่อย ฮะ ไป โอ้โห โอ้
พูดแรงกับป๋า
โอ้ สุดแล้วรถมันบ่มีแรงว่ะ เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวตะคริวกิน
จริงอ่ะ
โอ้เดี๋ยว
ยัง
เดี๋ยวลงล่องนี่ก่อน
อะไรไหน
โอ้
โอ้เลี้ยวทันแล้วต้องถอยได้ ถอยว่ะเดี๋ยวให้ป่าเลือกกัน
เดี๋ยว นี่อะไรมั้งเนี่ย เดี๋ยว โอ้ปวดขา
จูงอ่ะ โซสี
โอ้โห
เลยเนาะ ถอยมาก่อนก็ได้ปะ ถอยมาก่อนก็ได้
เออ อู้เดี๋ยว
ได้แล้วเออ
มันอะไรวะ เดี๋ยว ขึ้นวะ
ไปเลยจะกี้แหละได้ครับ
เดี๋ยวมันติดล้อหน้าอยู่ เผยได้ปะ โอ้ โหกว่าจะได้แต่ละคัน
ไปต่อเราอะ 4 โมง
รอเป็นชั่วโมง
เดี๋ยว
ทำไม
ออกแล้วจะเปลี่ยนเข็มถังนะ
รอบมันสูงอะ มันต้อง
เขาคัดช่วง
สูงแรงหาย
แหวน
สี
มันต้องใส่แหวนเพิ่มแหวนแรกไม่แข็ง
แหวนก็แหวนใหม่ใช่ไหม
นี่มันเข้ากับลูกแล้วมันบ่หมุน มันติดเลยจ้ะ
บอสแต่ แหวนมันสั้น